ท่านกำลังรับชมวิดีโอสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ชูชีพบนเรือโดยสาร โปรดให้ความสนใจวิธีการใช้อุปกรณ์ชูชีพในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน สวัสดีค่ะ นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตบนเรือโดยสาร โปรดรับฟังและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน โปรดสังเกตที่จัดเก็บอุปกรณ์ชูชีพบนเรือโดยสาร โปรดหยิบเสื้อชูชีพหรือบอร์ดชูชีพ วิธีการใช้งานเสื้อชูชีพ สวมใส่เสื้อชูชีพ ติดเข็มขัดสามเส้น ดึงให้กระชับ ในกรณีที่มีสายรัดใต้ระหว่างขา ปลดติดและดึงให้กระชับ วิธีการใช้งานบอร์ดชูชีพ สอดแขนทั้งสองข้างเข้ากับสายรัด นำบอร์ดชูชีพกอดแนบหน้าอก เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ขอให้ผู้โดยสารมีสติ อย่าตื่นตระหนกตกใจ โปรดหาป้ายทางออกฉุกเฉิน เดินอย่างเป็นระเบียบไปยังจุดดังกล่าวเพื่อรอการช่วยเหลือ หากพบเหตุไม่ปลอดภัยทางน้ำ โปรดแจ้ง 1199 หรือแอปพลิเคชัน Marine I Alert You ด้วยความปรารถนาดีจากกรมเจ้าท่าและกระทรวงคมนาคม